เพิ่งจัดงานไป
ครบมาก
เฮ้ยใครไปเอาอันนี้มามันไม่มี
ถ่ายไว้ดิถ่ายไว้ดิถ่ายไว้ดิ
ทำไมนะ
ร้อย
กับข้าว
กับข้าว
เอาสุกขึ้นเลย
จบฟัง หัวเราะอะไรครับจ่า
ดูดิ
ขึ้นเสิร์ฟ
เปล่าเดี๋ยวมา
จัดไป
อร่อยนะ
อร่อยครับ
ยอด
เฉียบเหมือนเดิม
เมนูอะไรพี่บางอดีด้วย
ของฝากจากฟากฟ้า
อันนี้ที่เอาใช่ไหม
เฮ้ย ของฝากจากฟ้าฟ้า
ของอันนี้เมนูเด็ดของฝากจากฟากฟ้า
บอกยี่ห้อไม่ได้
บอกยี่ห้อไม่ได้ ยังกี่เบิร์ด จ่าอยากกินจ่ามา
ทราบเอาไหมพี่
สับเลย
ชอบไอ้แล้วคันนี้มันจุดหน้าก็ เขาคงอยากกินนะ เพราะปกติเขาจะกินแต่แซงอยู่แล้วไง แต่คน หนูงงเว้ย
ล้วนก่อนนะพี่ นี่อะไรนะดับ
ดับกลิ่นคาวครับ
ฮอร์โมน
คาวโลกี
เดี๋ยวเล่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะมาใช้
พอปะ
อันนี้บุกบ้านเชฟก๊อฟครับ เพิ่งจัดงานไป
ครบมาก
เฮ้ยใครไปเอาอันนี้มามันไม่มี
ถ่ายไว้ดิถ่ายไว้ดิถ่ายไว้ดิ
ทำไมนะ
ร้อย
ใครไปเอาตรงนี้มาใช้เนี่ย
ผมนี่แหละ
อยู่เฮ้ยมันอยู่นู่น
มันใช้ได้ที่ไหนอะ
ใช่
เกิดอะไรขึ้นครับท่าน
ของ
มันตัดขาล่างอะ เพิ่งนึกขึ้นได้
เสียงกรวบเลย นะครับ ผัดเผ็ดเมนูเด็ดจากฟากฟ้าครับผมบอกยี่ห้อไม่ได้นะ
เดินไปหยิบ
ทำการล้วนก่อนครับ
อ๋อจริงๆน่ากินอ้วกไปนานแล้วนะ
ใช่ วันนี้ขอห้ามกันเอาไว้
เนื้อนุ่มเนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม
มุกมันเป็นมุก
อ๋อมันเป็นมุก
ถวายเขียงหน่อย
น้ำชา
น้ำชาน้ำชา ขาดอันนี้ไม่ได้ไม่อร่อย
ชุบคอ
เหลือไม่ต้องยาแล้วเนี่ย
นี่ผมนึกถึงนะสมชายเลยชุบคอ ไม่จริงๆนะเขาเหมือนนะ
จับไป
สวย
ข้าวออก อ๋อใส่น้ำเย็นดี เราไม่มีอะไร
ชูรสและน้ำมันหอย
จัดไปน้องโมโห
มันหอย
ทางหรือนอนตรงไหนเอาในห้องนั่นแหละ
เอาละ
แต่เยอะอร่อย
ใส่เข้าไปใส่เยอะอร่อยเยอะ
แสดงว่าฝนตก
โอ้ยเด็ก
ไปสุด แพ้
หอมลืมมา
จัดไป
ข้างในพริกไทยอ่อนเอา
จะเข้าเนื้อ
ต้องเปลี่ยนเก้าอี้นั่งแล้วนะ
ตกใจนึกว่ารถหกล้อกำลังเทดิน
เดี๋ยวคั่วหน่อไม้ดองแป๊บนึงครับให้เข้าเนื้อนิดนึง ทีเด็ดนะครับ
น่ารับประทานมาก เนี่ยใจจริง
หน้าหงายท้องมาก
แสบ
หงายท้องมาโชว์ไว้หนึ่งดอกเทส
กลิ่นเค็มมันออก
บอกแล้วว่าถึงจะทำได้
จบเลย
ยัง
อร่อยแล้ว
จบจบจบอร่อยมาก จริงๆอร่อยจัด ประหลัดยังข้องใจ
เดี๋ยวรอหน่อไม้สุกนิดนึง มา
อะไรน่ะ
ไม่รู้อยู่แล้วล่ะถ้ามันอยู่อย่างเงี้ย
มะกรูดพริกอ่อน
กับข้าวกับข้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอง
เดี๋ยวจัดประหลัดข้องใจ
ถ้าหันไปข้างหลังโลกโลกก็ได้นะแต่
จ้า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 ทีเด็ดแล้วจ้ะ
ไม่ได้ยากอะไร
ไม่ กับเขา เผาสุกขึ้นเลย จบข่าว หอมฟุ้ง
ขอไป5บ้านนะ
เคยฟัง หัวเราะอะไรครับจ่า
ดูดิ
คือเสิร์ฟ
เปล่าน้ำมัน
จัดไป
สวยงาม
ต้องเป่าแล้ว
เดี๋ยวลิ้นฝาด
ร้อน อร่อยนะ
อร่อยครับ
ยอด
เฉียบเหมือนเดิม
วันนั้นแกงปลาให้แต่ไม่กินปลา
ใช่ นี่นก
ทำเองอร่อยเองอ่ะ
ได้ครับเยี่ยม
ขวัญกุลเลยครับ
ของกุ้นเลย
ทำมานะ
เมนูเด็ดของฝากจากฟากฟ้า
มันไม่แบบ
บอกยี่ห้อไม่ได้
ต้องมีพ่อมานะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
หอมมาก
ทั้งแบบมีพ่อเนาะ
มันมีกระดูกแบบนี้
ก็มีข้าวแต่เนื้ออย่างเดียวเลยอะ ถ้าตักอย่างนี้ก็ข้าวครับ
พูดแล้วเหรอไป
ไม่ผิดหวัง
เจ้าอีเดะ
ไว้
พระบานเลยเนี่ย
ถ้าหนูมาไอ้นี่แล้วอะเด็กเลิกค่ะ
เดี๋ยวยกกลับบ้านเลยกระทะเนี่ย
ได้เลยครับ เดี๋ยวใส่ถุงไปกินข้าวอร่อยสวยงามนะ
ไม่อร่อยหรอ มีเผ็ดด้วย